ทุกคนวันนี้เราจะเข้าไปชมสวนนะคะ เราจะไปดูกันว่าในสวนมีอะไรกันบ้าง ไหน ตอนนี้เราจะพาไปชมสวนแต่สวนนี้จะเป็นสวนกงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าในสวนกงมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
สตาร์
Let's go
เดี๋ยวเราทำแบบนี้ก็ ไปดูที่คอนโดเสนอมก่อนค่ะ
และแล้ว เราก็มีลูกสมุนเช่นเคย ดูลูกสมุนแล้วหน่อยค่ะ ตามมาเลย
อันนี้หญ้าก็จะไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าผมได้ทำการฆ่าหญ้า
ค่ะย่าเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ย่าเป็นผู้ประสบภัยนะคะ
ใช่ผู้ประสบภัย
ย่ากลายเป็นผู้ประสบภัยไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เก็บเกี่ยวทุเรียนไป ตอนนี้สวนกงก็ทุเรียนก็หมดแล้วนะคะ
บายบายเสนอมไม่อยู่
บายบาย บายบาย
ต้อง
บายบาย
จะลงไปดู
ทุเรียนไม่มีแต่ผลไม้อย่างอื่นยังมีนะคะ เราไปดูกันเลยว่าอันนี้
มีค่ะ ทุเรียนยังมีอยู่นะคะ
เป็นลองกองนะคะ ทุกคนต้นก็จะประมาณนี้
อ่ะลอง ชิมเสียแม่
อ๋อลองกองอุ้ยเต็มเลย
ขอชิมหน่อยนะคะ
เด็ดเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลือกลูกไหนดี
อันนี้ค่ะเขียว
อ่ะอันนี้ก็ได้ถึงได้ใช่ไหม
ขออันนึง
นี่ค่ะทุกคน ลองกองสดๆจากสวนเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่า รสชาติเป็นยังไง ดูสิคะทุกคน
อุ้ยร่วงไปเยอะเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ
ร่วงไปเยอะเลย ต้องเก็บเลยนะพรุ่งนี้ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
หวานมากเลยค่ะ
เวอร์หรือเปล่า
สดๆจากสวน
สดๆเลยค่ะ
หมูสุกระทอนดิร่วงหมดเลยอ่ะ
ดูกระท้อนดูกระท้อน โอ้โห
ไหนอ่ะโอ้โห
มันโดนฝนไง
กระท้อนกระท้อนเต็มพื้นเลย
กระท้อนน่าสงสารมากเลยค่ะทุกคน
โอ้โหร่วงหมดเลย
น้องเขาสู้ชีวิตมากเลยค่ะกระท้อนน่ะดูสิคะ
แต่ เจอชีวิตสู้กลับ
เจอชีวิต
ดูซิมีมั้งไหม
แต่ชีวิตก็สู้กลับค่ะ
จะมาหากระท้อนปรากฏกระท้อนร่วง โอ้โหเสียดาย
โอ้โดนตอมเอ้ยโดน
มันคือถ้ามันตกแล้วไม่ต้องไปหยิบเลยที่นี่มันทานไม่ได้มันช้ำ ฝนเยอะมันจะเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็มาถึง ต้นกระท้อนนะคะ นี่ค่ะ ต้นกระท้อนรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
เดี๋ยว
เคยเห็นกันไหมคะ
โทรหาคนงานแป๊บนึงนะ
แล้วลูกกระท้อนก็จะอยู่ใน กระดาษที่ห่อค่ะ
แต่เขาเจอเขาสู้กับฝนไม่ได้เขาสู้ชีวิตได้แต่เขาสู้ฝนไม่ได้
ฝนทำร้ายน้องมาก
มาดูกิ่งนี้ใกล้ๆว่าหวานไหมคะ
มาดูลองกองกันค่ะ มาเลยค่ะ
ก่อนที่จะร่วงหมดดูสิเนี่ยฝนเยอะเขาร่วงไปเยอะเลยอ่ะจากที่ไม่ค่อยเป็นกระปุก ทุเรียนต้นนี้ทำไมเนี่ย
เอ๊ะเลือกอันไหนดีนะชิมอันไหนดีคะท่านผู้ชม ลูกนี้ล่ะคะ
ฮัลโหล วูดตัดยางได้ไหมวันนี้
ลองดูซิ อุ้ย
แล้ว
น้ำกระเด็นเลยค่ะ
เมื่อคืนได้ตัดไหม
<laughs> ดูซิว่าลูกนี้จะหวานไหม
พักใช่ไหม เออแล้วคืนนี้วุฒจะตัดหรือเปล่า
ชิมแล้วนะ นี่ค่ะ
อ๋อถ้าวุฒไม่ตัดยางวุฒขี่
หวานค่ะ
ซาเล้งกับ ลูกสาววุฒมาทำงานบ้านตาพรุ่งนี้เลยนะเจ๊จะเก็บผลไม้
โอ้โหทุกคนบรรยากาศดีมากเลย
เอองั้น
ข้างๆมี
ถ้าไม่ตัดยางเอาซาเล้งมาที่นี่เลย
ลำธารด้วยค่ะ ดูลำธารหน่อยค่ะ
ก่อนมาก็แวะบ้านเจ๊แป๊บนึง
น้อง
ต้นไอ้นาง
ให้ดูต้นทุเรียนหน่อยสวนทุเรียนของโป่ง
ใบดำปื้เลยนะคะทุเรียนเราโป่ง ไปเลยค่ะกระท้อนกระท้อนอยู่ไหนเอ่ย นู่นไปเอามาแป้ง หนึ่งลูก
ไหนอ่ะ
หนึ่งลูกเอาไปเปรี้ยวๆอ่ะ เอาแป้งถ่ายหน่อยให้ถ่ายตอนแบบเด็ดออกมาแล้วอ่ะไม่งั้นมันมองไม่เด็ดก้านยาวๆเลยนั่นแหละ
นี่ค่ะ ภารกิจสำเร็จแล้วได้มาแล้วค่ะ
ถ่ายไกลๆหน่อยพี่นี่ เอาเป็นรูปถ่ายเดี๋ยวจะโปรโมทสวน
จะพาไปชมน้องทุเรียนนะคะ จะมีน้องเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ในสวนของโป่ง เดี๋ยวเรา
หนึ่งต้นท้วนค่ะ
ถ่ายแม่มั่ง
เหลืออยู่เยอะมากค่ะหนึ่งต้นถ้วน
อุ้ยหล่นแล้ว อุ้ยยังค่ะนี่
ดูถ่าย
อุ้ยนี่ค่ะถึงแล้วค่ะทุกคนดูสิคะ
ทุเรียนถ่ายทุเรียนถ่ายทุเรียน
โอ้โห ยังมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่นะคะ
จับเจ้า ลูกสวยด้วยอันนี้เนาะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเหลืออยู่กี่ลูกนะคะ โอ้โหก็ไม่น้อยนะ
ปีนได้ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
กินได้ แต่ระวังมันจะร่วงมาทับหัวนะ
2 3
น้องจะรู้
5 15 ลูกค่ะทุกคน
ถ่าย ถ่ายคลิปวิดีโออาลี่ปีนให้หน่อยเดี๋ยวอาลี่จะปีนให้ถึงข้างบน
ดู
นี่เขาจะลองดูในอดีตเขาทำได้อยู่นะ
นั่นคืออดีต
ตอนนั้นไม่ใช่อดีต
อ่า
อาลี่ระวังมันตกนะ เดี๋ยวมันหล่นนะอาลี่ ต้องไปร่องที่มันไม่มีทุเรียนนะ
ได้แล้ว
โอเค ว่าเราตกนะคะ
เธอถ่ายตอนที่เขาปีนมัน
ลิง
ลิงจักจัก
เห็นเปล่า
อ้าวเธอ present หน่อย
ไม่ได้ดูแลเรื่อง
นี่ค่ะทุกคนลองกองแค่เอื้อมนะคะดูสิคะโอ้โห
มีออเดอร์ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บค่ะ
นี่ค่ะทุกคนใครสนใจก็ ชิดแชทมานะคะพรุ่งนี้กลับแล้วค่ะ
ดูเอาดูเอาค่ะดูเอา ดูเอาเฉยๆค่ะดูเอา
<laughs> ดู
อยากก็ดูเอาแล้วก็ไปซื้อกินแป้งบอกงี้
อุ้ย ต้นนี้หวานหวานเปรี้ยวๆอยู่นะ
ไม่ใช่ก็อยากก็สั่งไง
เอออยากก็สั่งอด
แมงหวี่เข้าจมูก
<laughs> คำว่าดูเอาเนี่ย
ให้ดู
ดูเอาแล้วไปซื้อกินเอง
<laughs> เออเรางงกับดูเอาอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนงานตัดแล้วถ้ามีออเดอร์จะได้
เดี๋ยวจะกินให้ดูสดสดสด
ถ้าเขาถามเท่าไหร่ขายเท่าไหร่วะไอเนี้ยลองกองเขาขายเท่าไหร่อาลี่
แชะแชะแชะตลอดเวลาไม่ได้นะ พร้อมยัง คนคะและนี่ก็คือบรรยากาศท้ายสวนค่ะ ดูสิคะ ต้นไม้สายน้ำบรรยากาศดีมาก ใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ แต่ช่วงนี้ทุเรียนหมดแล้วค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
เอาแป้งฟังนะ
ถึงต้นมังคุดค่ะ ใครไม่เคยเห็นต้นมังคุด หน้าตาประมาณนี้นะคะ คนเราเจอลูกสุกแล้วค่ะ นี่ มาดูซิว่าเราจะสามารถเอามันลงมาได้ไหม ดึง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  เอ้ยได้แล้วค่ะ มังคุดลูกแรก
แล้วมันก็กิ้งไปอีกแล้วหนึ่งค่ะ
ปล่อย
ลูกค่ะจารุก็ได้ด้วยสอยครั้งเดียวร่วงสองลูกเลยอ่ะ
นี่ค่ะ ได้มาสองลูกค่ะ
แต่มันร่วงเยอะเลยอ่ะ มันเจอฝน หมัก ทำให้ของทำ
มีอีกไหมนะ
หนูลองส่งดูสิคะเนี่ยที่กระจกหนูดูเพราะว่าไม้เขาตั้งไว้ที่ดินใช่ไหมพอหนูยกมาดินที่มันติดไม้อยู่มันก็เข้าตาหนูเพราะหนูไม่ระวังไงต้องใจเย็นอ่ะต้องวน10 รอบ
วาย ไม่หล่น เอ้ย
ได้เปล่า
ได้สิ
ได้ไหมคะ
เชแดมนี่ไงคะ
ทำไมอ่ะ
ได้
เดี๋ยวน้องโดนเอามีดนี้ซ่วงเลยนะ
เอาเร็วจะรู้ทำท่าขับรถ
เดี๋ยวลองอีกลูกหนึ่ง ถ้าเป็นเนื้อขาวๆยังจะได้อยู่นะ
ชอบกินเหรอ
จะรู้ชอบกิน